ฉันพูดว่าอยู่ไม่ได้แล้วเธอจะกลับมาหรือเปล่า ถ้าเธอรู้ว่าฉันคิดถึงทุกวันจะใจอ่อนลงไหม หยดน้ำตาเป็นหมื่นล้านพันที่ฉันนั้นเสียให้เธอไป คงไม่อาจเปลี่ยนอะไร เพราะที่เธอโทรมาเธอแค่รู้สึกผิดก็เท่านั้น
เพลงเศร้าก็เต้นได้นะคะท่าน่ารักที่เราเห็นเนี่ยไม่ต้องมี choreograph ค่ะ แต่ว่าเจ้าของเพลงเขาคิดเองนะคะ Pang Aimpavee ธิติชัยหิรัญโชติค่ะ ออกแบบท่าเต้นง่ายๆ เพื่อนำไปเสิร์ฟเป็นคอนเทนต์นะคะ อย่างพี่ๆโอลี่มันเดย์ก็มาเต้นด้วยนะคะ โดยให้เต้นไปเต็มๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ที่โดนให้ร้องนี่ก็มีนะคะกิจทรีแมนดาวแถมมีคลิปที่พี่จ๋ายไทยทศมิตรร่วมอยู่ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าหนุ่มๆร่วมค่ายก็ช่วยกันสุดๆละค่ะ เพื่อโปรโมทเพลงล่าสุดของศิลปินหญิงคนเดียวของ Gene Lab นะคะ เพลงเนี่ยชื่อว่าแล้วเธอจะกลับมาหรือเปล่าค่ะ ดนตรีเป็นแนว synth-pop นะคะ นอกจากได้เห็นเธอเล่น synth เองใน MV ก็ยังได้ตูน Three Man Down ค่ะ ช่วยควบคุมดูแลการทำเพลงทั้งหมดนะคะ ปล่อยมาแล้ว8เพลงค่ะ ก็ถึงเวลาที่ต้องมีมินิคอนเสิร์ตตอบแทนแฟน ๆ ที่ติดตามกันมาราวๆ 5 ปีค่ะ เธอใช้ชื่อว่า A Moment with Pang Aimpavee นะคะ สุด Exclusive เลยค่ะ จะจัดขึ้นวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายนนี้แล้วในร้านกาแฟ ซึ่งกำลังใจจากแฟนเพลงนี่แหละค่ะที่ทำให้เธอไม่ท้อนะคะ แม้ว่ายังไม่ถึงเป้าหมายค่ะ
ถ้าเอาจริงๆก็คือหนูอะยังไม่ค่อยมีงานเล่นค่ะ แล้วหนูก็เลยจ้างตัวเองมาเล่นงานตัวเอง ใช่ใช่ค่ะ เพราะอะไรไม่มีงานเล่นเหรอคะ ก็เพราะว่าไม่มีคนอื่นจ้างก็เลยจ้างตัวเองค่ะ การที่ยืนหยัดมาได้6 ปีอะถึงแม้ว่า คือเพลงเราอาจจะยังไม่ไป ยังไม่มาขนาดนั้นอะแต่ว่าหนูแบบมีคนรอบตัวที่ดี ก็มีแฟนคลับ ถึงแม้จะเป็นกลุ่มเล็กๆ คนเล็กๆอะค่ะ ที่เขาคอยให้กำลังใจเรา เขายังคอยแบบติดตามเราอยู่อะมันก็เลยทำให้หนูแบบ ยังอยากจะทำต่อไปต่อเรื่อยๆทำให้มีกำลังใจ
พามาดูเบื้องหลังการอัดเพลงแล้วเธอจะกลับมาหรือเปล่า วันนี้เรามาอัดกันที่ Axis Studio นะคะ เป็นครั้งแรกที่มาอัดที่นี่เลยสตูก็คือติดริมแม่น้ำสวยงามมาก
นี่ก็เป็นเบื้องหลังการอัดเพลงนะคะซึ่งถามเธอค่ะถึงคำพูดที่บางทีวงการดนตรีเนี่ยก็จะมีพูดกันว่าศิลปินหญิงอาจจะเกิดยากกว่าชายหรือเปล่าด้วยฐานแฟนที่ผู้หญิงจะมีมากกว่าในวงการเพลงนะคะ
ก็วอร์มเสียงกันนิดหน่อยแล้วเดี๋ยววอร์มจริงอีกทีก่อนอัดและขอแนะนำให้ทุกท่านได้พบกับตูน Three Man Down โปรดิวเซอร์ของเราและพี่กรณ์ engineer เจ้าของสตูนี้นะคะมาดูกันว่าวันนี้เราจะใช้เวลากี่ชั่วโมงตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องอัดแล้วเดี๋ยวให้ดูว่าตอนอัดเป็นยังไงบ้าง
แต่แพงเอมปวีมองว่าไม่ใช่ปัญหาค่ะเธอพบว่าตกแฟนคลับผู้หญิงด้วยกันได้ไม่น้อยเลยค่ะ
ผลหนูว่าท้ายที่สุดถ้าผลงานเราแบบดีแล้วเรา ทัดใจจริงๆอ่ะก็อาจจะเรื่องเพศก็อาจจะไม่เกี่ยวเพราะสมัยนี้ค่ะอย่างหนูเองก็มีแฟนคลับเป็นผู้หญิง <laughs> หนูคิดว่าอาจจะแบบเขาอาจจะชอบที่เพลงแล้วพอมาแบบมาเห็นตัวตนเราอ่ะแล้วเราก็เป็นคนงงๆแบบอองๆอะค่ะเขาก็เลยแบบ อาจจะรู้สึกแบบ อยากเข้าใจพออยากเข้าใจแล้วก็ชอบก็ได้ <laughs> ไม่รู้
เพราะมีพื้นฐานด้านดนตรีอยู่แล้วนะคะ จึงสามารถแต่งเพลงเองทำเพลงเองได้ค่ะ แต่ Pang Aimpavee ก็เปิดรับการทำงานร่วมกับนักแต่งเพลงคนอื่นๆด้วย ช่วงหลังก็มีหลายคนช่วยเข้ามาเติมเต็มผลงานของเธอนะคะ
ที่เธอโทรมาเธอแค่รู้สึกผิดก็เท่านั้น